การรบที่เมืองมาริอูโปลนั้นเป็นการเผชิญหน้าระหว่างกำลังของยูเครนและกำลังของรัสเซีย วันนี้เราจะมาดูว่ากำลังของทั้งสองฝ่ายนั้นประกอบไปด้วยหน่วยอะไรกันบ้างนะครับ การรบที่เมืองนี้ดำเนินไปอย่างรุนแรงภายหลังจากที่รัสเซียได้ทำการยิงถล่มเข้ามาในเมืองด้วยปืนใหญ่และจรวดอย่างรุนแรงมาเป็นเวลานานนับสัปดาห์ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต กำลังพลของทั้งสองฝ่ายต่างเสียชีวิตเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน นอกจากนี้รัสเซียยังได้ประกาศให้ทหารยูเครนวางอาวุธและถอนตัวออกจากเมืองดังกล่าว โดยใช้เส้นทางอพยพของพลเรือน แต่คำประกาศดังกล่าวก็ได้รับการปฏิเสธจากทหารยูเครนว่าพวกตนจะไม่ยอมวางอาวุธ ขณะนี้ทหารรัสเซียได้รุกคืบหน้าเข้าสู่ใจกลางเมืองทุกหนทุกแห่ง และกำลังพยายามคืบหน้าเข้ายึดท่าเรือของเมือง ซึ่งนับเป็นเมืองท่ายุทธศาสตร์สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในการควบคุมทะเลอาซอฟ มาดูกองกำลังยูเครนกันก่อนครับ กองทัพยูเครนนั้นมีกำลังหลักที่อยู่ในเมืองมาริโอโปลอยู่ 3 หน่วย ที่ป้องกันเมืองท่าแห่งนี้ โดยทางด้านตะวันออกของเมืองนั้นมีกองพันอาซอฟหรืออาซอฟ Battalion ตั้งมั่นอยู่ ส่วนทางตอนเหนือเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยนาวิกโยธินยูเครน ส่วนทางด้านตะวันตกนั้นมีกองพลน้อยทหารราบยานเกราะที่ 56 ตั้งแนวป้องกันอยู่ มาดูรายละเอียดของแต่ละหน่วยกันนะครับ กองพันอาซอฟหรือที่เรียกกันว่ากรมอาซอฟหรืออาซอฟ Regiment ที่เรียกว่ากรมนั้นก็เพราะว่ามีอัตราการจัดในช่วงแรกๆเป็นระดับกรม คือมี 3 กองพัน ประกอบด้วย 3 กองพันทหารราบ และ 1 กองพันทหารยานเกราะนะครับ แต่ปัจจุบันคาดว่ากำลังพลได้ลดลงจาก 2,500 นาย ในช่วงปี 2017 เหลืออยู่ประมาณ 900 นายในช่วงปี 2022 กรมอาซอฟนี้นะครับเริ่มต้นจากการเป็นกองกำลังติดอาวุธอาสาสมัคร เพื่อต่อสู้กับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนเชื้อสายรัสเซียในภูมิภาคดอนบาส ก่อนที่จะโอนย้ายมาเป็นหน่วยทหารในสังกัดของกองกำลังรักษาดินแดนยูเครน หรือว่า Ukraine National Guard กำลังพลของกองพันนี้ได้รับการยอมรับว่ามีแนวความคิดแบบขวาสุดโต่งจนได้รับการขนานนามว่าเป็นพวกนีโอนาซี เชิดชูชนผิวขาวเหนือกว่าชนผิวสีอื่น หรือที่เรียกว่า White Supremacy อีกทั้งยังมีการใช้สัญลักษณ์ของกองพลยานเกราะ SS ที่ 2 Das Reich ของเยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นสัญลักษณ์ประจำหน่วย แต่กำลังพลของหน่วยนี้ก็ได้เปิดเผยถึงสัญลักษณ์ของพวกเขาว่า สัญลักษณ์ของพวกตนนั้นแท้ที่จริงแล้วคือตัว I ซึ่งอยู่ตรงกลาง หมายถึงว่าไอเดียหรือความคิดของความเป็นชาติ และพวกเขาก็ไม่ได้มีความคิดเป็นนีโอนาซี หากแต่มีความคิดเป็นชาตินิยม อันหมายถึงความรักชาติยูเครนนั่นเอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมากองกำลังกลุ่มนี้มีหน้าที่ในการต่อสู้กับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่มีเชื้อสายรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครน และกลุ่มอาซอฟนี้ก็ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมในการสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์เชื้อสายรัสเซียในภูมิภาคดังกล่าวอีกด้วย หน่วยของทหารยูเครนถัดมาในมาริโอโปลครับคือกองพลน้อยนาวิกโยธินที่ 36 ซึ่งตั้งมั่นอยู่ทางตอนเหนือของเมือง ประกอบด้วยกองพันทหารราบนาวิกโยธิน 1 กองพัน คือกองพันที่ 501 และกองพันรถถัง 1 กองพัน กองพันทหารปืนใหญ่ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้รถถัง และกองพันจรวดหลายลำกล้องอย่างละ 1 กองพัน นอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยสนับสนุนต่างๆอีกหลายหน่วย กองพันนาวิกโยธินหน่วยนี้นะครับมีประวัติการรบมาตั้งแต่ปี 2014 ในภูมิภาคดอนบาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรบกับหน่วยรบพิเศษสเปซนาสที่ 73 ของรัสเซีย ซึ่งนับเป็นการรบที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของหน่วย จึงอาจกล่าวได้ว่าหน่วยนาวิกโยธินหน่วยนี้มีประสบการณ์ในการรบมาอย่างช่ำชอง ทั้งกับกองทัพรัสเซียในช่วงปี 2014 และกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในดอนบาสมาอย่างต่อเนื่อง ทหารยูเครนอีกหน่วยหนึ่งครับที่อยู่ในมาริโอโพลก็คือกองพลน้อยทหารราบยานเกราะที่ 56 ของยูเครน ซึ่งตั้งมั่นอยู่ทางตะวันตกของเมือง หน่วยนี้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2015 นะครับ โดยแรกเริ่มนั้นมีที่ตั้งอยู่ที่เมืองนีโปรหรือดานีโปร ก่อนที่จะย้ายสายการบังคับบัญชามาอยู่กับหน่วยนาวิกโยธินที่เมืองมาริโอโปลในปี 2019 แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ที่เมืองนี้เป็นต้นมา กองพลน้อยทหารราบยานเกราะที่ 56 นี้ประกอบไปด้วย กองพันทหารราบยานยนต์จำนวน 3 กองพัน คือกองพันที่ 21 23 และ 37 สนับสนุนด้วยกองพันทหารปืนใหญ่ 1 กองพัน ซึ่งใช้ปืนใหญ่สนามขนาด 152 มิลลิเมตรแบบ D20 และก็สนับสนุนด้วยกองพันปืนใหญ่ต่อสู้รถถัง ซึ่งมีปืนใหญ่ต่อสู้รถถังขนาด 100 มิลลิเมตรเป็นอาวุธ นอกจากนี้นะครับกองพลน้อยดังกล่าวก็ยังมีกองพันจรวดนำวิถีต่อสู้รถถังสนับสนุนอีก 1 กองพัน แล้วก็มีกองร้อยรถถัง 1 กองร้อย กองร้อยทหารช่าง 1 กองร้อย และกองร้อยสนับสนุนอื่นๆอีกด้วย มาดูกำลังของรัสเซียกันบ้างครับกำลังของรัสเซียที่เข้าตีเมืองมาริโอโพลนั้นกำลังหลักนั้นจัดจากกองพลทหารราบที่ 150 ซึ่งเป็นกองพลที่มีประวัติการรบมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 กองพลนี้นะครับมีอัตราการจัดในลักษณะของหน่วยทหารราบยานยนต์มีรถถังมียานเกราะและมีรถบรรทุกสามารถเคลื่อนกำลังได้ด้วยตนเองนะครับยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของหน่วยนี้ก็คือรถถังแบบ T-72 สังกัดกรมรถถังที่ 163 แล้วก็ยังมีกรมทหารปืนใหญ่ที่ 381 กรมจรวดต่อสู้อากาศยานที่ 993 และหน่วยทหารราบอีกจำนวนหนึ่งกองพลนี้ทำการต่อสู้มาอย่างหนักหน่วงในการรบที่เมืองมาริโอโพลในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็มีรายงานข่าวจากกองพันอาซอฟของยูเครนว่าผู้บัญชาการของกองพลทหารราบที่ 150 คือพลตรีโอเลียกมิทยาอีฟได้เสียชีวิตขณะทำการรบในช่วงประมาณวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองทหารรัสเซียอีกหน่วยหนึ่งครับที่เข้าตีมาริโอโพลก็คือกองพลน้อยทหารนาวิกโยธินที่ 810 ซึ่งเป็นหน่วยในสังกัดกองเรือทะเลดำของรัสเซียหน่วยนี้มีที่ตั้งหลักอยู่ที่เมืองเซวาสโตโปลในไครเมียนะครับมีกำลังพลหลักๆก็เช่นกองพันทหารนาวิกโยธินที่ 880 กองพันนาวิกโยธินโจมตีอากาศที่ 881 ซึ่งกองพันนี้เป็นกองพันที่มีรูปแบบการจัดคล้ายกับหน่วยทหารม้าอากาศของสหรัฐนั่นก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงพลเป็นหลักนอกจากนี้ก็ยังมีกองพันลาดตระเวนที่ 888 และหน่วยทหารปืนใหญ่และหน่วยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานอีกอย่างละ1กองพัน หน่วยที่น่าสนใจของรัสเซียในการเข้าตีมาริโอโพลครับนั่นก็คือหน่วยคาดิรอฟซึ่งเป็นหน่วยทหารอาสาเชเชนจากเชชเนียซึ่งส่งเข้าไปสนับสนุนรัสเซียโดยทหารกลุ่มนี้ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่หลายแห่งในยูเครนนะครับทั้งที่เคียฟและก็ที่มาริโอโพลสถานการณ์การรบของหน่วยนี้ถูกการปฏิบัติการข่าวสารทั้งจากยูเครนและรัสเซียนำเสนอข้อมูลที่ย้อนแย้งกันอย่างมากยูเครนรายงานว่าขบวนรถถังของหน่วยคาดิรอฟจำนวน56คันถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ส่วนทางเชเชนก็ออกแถลงการตอบโต้ว่าอันที่จริงแล้วตั้งแต่หน่วยรุกเข้าไปในยูเครนนั้นมีการรบและมีทหารของตนเสียชีวิตจากการสู้รบเพียง2นายและได้รับบาดเจ็บอีกเพียง6นาย ในขณะที่ยูเครนก็ออกข่าวว่าหน่วยนี้ได้รับความสูญเสียอย่างหนักเป็นจำนวนกว่า100นายรวมทั้งในยอดผู้บาดเจ็บนั้นมีพลตรีมาโกเมตทูชาเยฟผู้บังคับบัญชาระดับสูงของหน่วยส่งผลให้หน่วยดังกล่าวต้องถอนกำลังกลับไปยังเชชเนียในวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้รัสเซียก็ยังมีกำลังจากสาธารณรัฐประชาชนโดเนตส์หรือ Donetsk People's Republic ที่เรียกกันย่อๆว่า DPR ซึ่งเป็นกองกำลังแบ่งแยกดินแดนชาวรัสเซียในโดเนตส์เข้าร่วมปฏิบัติการด้วยนะครับ การเริ่มต้นโจมตีมาริโอโพลนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับเมื่อปืนใหญ่ของรัสเซียเริ่มต้นระดมยิงเข้าใส่ตัวเมืองส่งผลให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บประมาณ 20 กว่าคนนะครับ หลังจากนั้นวันที่ 25 รัสเซียพร้อมด้วยกองกำลังของสาธารณรัฐประชาชนโดเนตก็เริ่มรุกเข้าสู่ทางด้านตะวันออกก่อนที่จะถูกกองพันอาซอฟของยูเครนตีตอบโต้จนต้องล่าถอยกลับไปยูเครนอ้างว่ารถถังจำนวน 22 คันของรัสเซียถูกทำลายในวันเดียวกันนั้นเองกองทัพเรือของรัสเซียก็เริ่มทำการยกพลขึ้นบกห่างออกไปทางด้านตะวันตกของมาริโอโพลประมาณ 70 กิโลเมตรการยกพลขึ้นบกในครั้งนี้คาดว่าทหารนาวิกโยธินของรัสเซียจำนวนหลายพันนายได้ยึดหัวหาดแล้วรุกเข้าสู่เมืองมาริโอโพลวันต่อมาวันที่ 26 ปืนใหญ่ของรัสเซียและจรวดของรัสเซียก็เริ่มระดมยิงเข้าใส่ตัวเมืองอีกครั้งรัฐบาลกรีซได้ออกแถลงการว่าพลเรือนสัญชาติกรีกจำนวน 10 คนเสียชีวิตจากการระดมยิงในครั้งนี้การสู้รบเป็นไปอย่างรุนแรงจนถึงวันที่ 27 และ 28 กุมภาพันธ์ครั้นวันที่ 1 มีนาคมกำลังทหารจาก DPR ซึ่งร่วมกับกำลังทหารรัสเซียก็รุกเข้าทางตอนเหนือและทางตะวันออกของมาริโอโปลในขณะเดียวกันปืนใหญ่และจรวดของรัสเซียก็ทำการระดมยิงมาริโอโพลอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 2 มีนาคมการระดมยิงปืนใหญ่และจรวดของรัสเซียรุนแรงมากที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาส่งผลให้พลเรือนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในขณะเดียวกันทหารราบและหน่วยรถถังของรัสเซียก็พยายามกระชับวงล้อมเข้าไปแต่ก็ถูกกองกำลังของยูเครนตอบโต้อย่างรุนแรง ในช่วงระหว่างวันที่ 7 8 และ 9 มีนาคม ปืนใหญ่และจรวดของรัสเซียระดมยิงเข้าใส่ตัวเมืองอย่างรุนแรง ครั้นในวันที่ 12 มีนาคม กองทัพยูเครนก็เปิดเผยว่ากองกำลังของรัสเซียสามารถยึดชานเมืองด้านตะวันออกของมาริโอโพลได้ และในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั้น ขบวนรถคอนวอยของพลเมืองสัญชาติกรีกจำนวน 82 คนก็สามารถเดินทางออกจากตัวเมืองได้ ในวันที่ 13 มีนาคม ทั้งปืนใหญ่และจรวดของรัสเซียระดมยิงเข้าใส่ตัวเมืองมากกว่า 22 ครั้ง ตลอด 24 ชั่วโมง คิดเป็นกระสุนปืนใหญ่และจรวดมากกว่า 100 นัด ในขณะเดียวกัน น้ำและอาหารภายในตัวเมืองก็เริ่มขาดแคลน วันที่ 14 มีนาคม เวลาประมาณ 13 นาฬิกา ชาวเมืองเริ่มอพยพออกจากตัวเมือง รถยนต์กว่า 160 คัน เคลื่อนตัวผ่านเส้นทางอพยพทางมนุษยธรรม ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียได้ส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมจำนวนมากกว่า 450 ตัน เข้าไปยังพื้นที่เขตชานเมืองที่รัสเซียยึดได้ ในขณะที่ยูเครนเปิดเผยว่าในระหว่างการรบบริเวณเขตชานเมืองนั้น ยูเครนสามารถสังหารทหารรัสเซียได้มากกว่า 150 นาย และสามารถทำลายยานยนต์นานาชนิดของรัสเซียได้กว่า 10 คัน ในวันที่ 13 มีนาคมนั่นเอง กองกำลังของเชชเนีย ซึ่งเข้าร่วมปฏิบัติการในการโจมตีเมืองมาริโอโพลก็สามารถเคลื่อนกำลังเข้าสู่ตัวเมืองมาริโอโพลได้ ก่อนที่จะต้องล่าถอยเพราะถูกตอบโต้อย่างรุนแรงจากทหารยูเครน วันที่ 15 มีนาคม รถยนต์กว่า 4,000 คัน พร้อมกับประชาชนที่ตกอยู่ในพื้นที่การสู้รบในเมืองมาริโอโพลก็สามารถเดินทางออกจากตัวเมืองได้ และในวันที่ 18 มีนาคม กองกำลังของสาธารณรัฐประชาชนโดเนตก็สามารถยึดสนามบินมาริโอโพลได้ ในวันที่ 20 มีนาคม การทิ้งระเบิดของรัสเซียก็ทำลายอาคารซึ่งเป็นที่พักพิงของประชาชนประมาณ 400 คน ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก การรบที่เมืองมาริโอโพลนั้นกำลังเป็นไปอย่างดุเดือด ทหารรัสเซียสามารถเจาะแนวตั้งรับของกองพันอาซอฟทางทิศตะวันออก และแนวตั้งรับของกองพลน้อยทหารราบยานเกราะที่ 56 ทางทิศตะวันตกเข้าสู่ตัวเมืองได้ ตอนนี้หน่วยทหารต่างๆของยูเครนถูกบีบให้ถอยร่นเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมือง ในขณะที่กำลังหนุนของยูเครนที่พยายามจะเจาะเข้ามาช่วยเหลือนั้น ก็อยู่ห่างจากมาริโอโพลมากกว่า 60 ไมล์ และดูเหมือนว่าจะไม่ทันการ เราก็คงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับว่าการสู้รบในเมืองมาริโอโพลจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ